สารแหนตีปากก็ให้ตีปากพวกปัญญาอ่อนกระโถนตีปากก็ให้ สารแหน ตีปากก็ให้ตีปากพวกปัญญาอ่อนกระโถนตีปากก็ให้ สารแหน ตีปากก็ให้ตีปากพวกปัญญาอ่อนกระโถนตีปากก็ให้สาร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 แหน กระโถนตีปากก็ให้ ตีปากผู้ปัญญาอ่อนแน่ ตีปากก็ให้แน่ สาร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 แน่ แน่ แน่
เสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับเป็นมึงมีไฟฟ้าใช้ไงมันจะเป็นหาอะไรล่ะเสาไฟอยู่หน้าบ้านมึงก็มีไฟใช้หรือมึงไม่อยากมีไฟใช้มึงให้การไฟฟ้ามาถอดออกไปก็จะเป็นอะไรล่ะไฟฟ้า
เออสารแหน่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  สารแหน่สารแหน่ปัญญาอ่อนสารแหน่
นี่ก็เป็นของเก่านะครับสวิตชิ่งเก่า แล้วก็จะเป็นของมือสองนะครับ บางตัวก็ยังใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ใช่ไหมครับ อันนี้ยังใช้ได้ใช่ไหมครับ
นี่ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับผมเมื่อกี้ยังลองอยู่ใช่ไหมเห็น ตรงนี้ขายยังไงครับ
นี่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เป็นสว่านก็เรียกสว่านปืนเนาะ
ใช่ครับ
สว่าน
เจาะเนี่ย
สว่านเจาะสว่านปืนนะครับ นี่ ขายอยู่ในตลาดคุณาวันวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนี้รู้สึกจะมีวันอะไรบ้างมีวันอังคาร
วันอาทิตย์ครับส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์น่าจะตลาดใหญ่นะ เห็นว่ามีวันอื่นด้วยนะ
วันอื่นก็มีแต่จะเป็นเสื้อผ้า
อ๋อ อ๋อเป็นเสื้อผ้านะครับนี่ นี่ครับของเก่านะครับ ตลาดคลองถมคุณาวันนะครับ นี่ใครชอบของเก่าของมือสองนะครับ อยากได้อุปกรณ์การช่าง อุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์การเกษตร
ใช่เป็น มอเตอร์เอาไปใช้ปั๊มลมได้ ปั๊มลมเนี่ยปั๊ม ใช้เติมปั๊มลม
เห็นนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในตลาดคุณาวันนะครับ อันนี้เป็นรองเท้านะครับ มือสองนะส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ดีนะ หนังดีๆหนังสวยๆแต่ว่าก็อาจจะผ่านการใช้งานหรือว่า เป็นจัดเกรดอยู่ในกลุ่มของสินค้ามือสองนะครับ ก็มาเลือกซื้อเลือกหานะครับ ราคาคู่ละห้าสิบเก้าแล้ว ห้า สิบเก้าบาทนะครับ ตลาดนี้ก็มีทั้ง อ่ารองเท้านะครับเป็นของมือสอง ของเก่านะครับ แล้วก็เป็นของมือหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารกับข้าวนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับ ตลาดคุณาวันนะครับผมวันอาทิตย์นะครับแนะนำให้มาวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ฝนอาจจะ เหมือนจะมืดๆมานะครับแต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ย่อหย่อนนะครับก็คือตั้งร้านกันเรียบร้อยนะครับ นี่ มีมีดด้วยสาม เล่มละสิบบาทสามเล่มยี่สิบนะครับ อุปกรณ์การเกษตรพวก อ่าไฟบีม ไฟเวที ของเก่านะครับ เครื่องทองเหลืองนะครับ ขอเก็บภาพแล้วนะครับ มี โคมไฟ เคียงโป๊ะแล้วเขาเรียกนะ โอ่งก็มีขายนะครับฝั่งด้านในนะครับ <coughs> เนี่ยมี <coughs> อันนี้มันเป็นไฟเวทีนะ ถ้าผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ก็มีพวก มีด ก็ขันทองเหลืองนะครับ ขันทองเหลืองต่างๆนะเครื่องมือช่างนะ โอ้โห ร้านนี้เรียกว่า มีทั้ง มิกเซอร์ด้วยนะ นี่ มีมิกซ์ มีมิกด้วยของ แบรนด์อะไรเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆก็คือหลายโอ้ยขอโทษขอโทษ หลายๆอย่างนะครับขายรวมกันนะครับ เป็นร้านของเก่านะครับตลาดคุณาวันนะครับวันอาทิตย์นะครับผม ขณะนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ เตรียมรับมือกับฝนนะครับก็คือต้องมีกันศาสตร์นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศตลาดคุณาวันนะครับคลองถม คุณาวันวันอาทิตย์นะครับ อยู่ในเขตของนครปฐมกำแพงแสนนะครับ ตลาดนี้ก็มีหลายวันอยู่นะ แต่ก็แนะนำให้มาวันอาทิตย์นะครับนี่ก็เป็นพวกประเภท หลอดไฟที่เป็นใช้แผง พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็มีขายนะครับแล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เสริมรถยนต์อะไรของรถยนต์นะเนี่ย ก็มีนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็คิดว่าตลาด อ่า ตลาดกลางบางแก้วสมุทรสงครามนะครับคือเยอะมากนะท่านผู้ชม นะครับผมก็ไปหลายที่นะครับตลาดนั้นรู้สึกของ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์จะเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นที่ อ่าตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราเดิน ดู พ่อค้าไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยตั้งเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพไปหน่อยนะครับ อันส่วนนี้ก็จะเป็นพวก มอเตอร์ต่างๆนะครับไดโว่ เครื่องมือช่างนะครับ มันเครื่องมือช่างพวกหินเจียหิน สว่านอะไรพวกนี้นะครับนะ อันนั้นก็จะเป็นมือสองนะครับถ้าเป็นประเภทมือหนึ่งมือใหม่ก็ <coughs> ก็มีนะครับ ตลาด คุณาวันนะครับนี่ ตู้เย็นมือสองนะครับ ก็มีมาขายนะ ก็ต้องมาดูราคานะครับมีใครอยากมาลอง มีทั้งประตูเดี่ยวสองประตูนะครับ โตชิบ้านะครับเครื่องซักผ้าก็มีนะครับ จักรยานไบเกอร์ก็มีนะ <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นประมาณว่าอึมครึมนิดนึงนะ แต่ว่าผมดูจากลักษณะแล้วมันน่าจะตกดึกๆหน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ร้านนี้จักรยานไบเกอร์นะครับ นะเคยมาทำคลิปไปครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยากได้จักรยานราคาไม่แพงนะครับ จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ มีทั้งโครงเหล็กโครงอลูมิเนียมนะครับ ก็ติดต่อกับร้านนี้ได้นะอยู่ในตลาดคุณาวันนะครับผม มีทั้งคันเล็กคันใหญ่นะสำหรับท่านที่อยากมา ซื้อจักรยานไปปั่นนะ โอ้โหผมรู้สึกว่าผมร้อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับร้านนี้เขาอยู่ใน ตลาดคุณาวันวันอาทิตย์นะครับ คุณเลอร์น้ำนะครับ ตาหัวมะลายด้วยนะเอออยากหน้าหน้าเอาไปตัวนี้ แล้วก็เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ปิ้งย่างชาบูนะครับ เครื่องทำขนมเครปหม้อหุงข้าวนะครับอุปกรณ์ การเกษตรเครื่องตัดหญ้าฝั่งโน้นก็มีนะครับ นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงประมาณสี่โมงครึ่งนะผมก็ อาจจะอยู่นานๆหน่อยนะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ยังตั้งร้านไม่เสร็จนะครับนี่ อย่างร้านนี้ก็จะจำหน่ายพวก ยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์นะ อันนี้ก็เป็นอะไหล่ยางรถยนต์นะครับ โอ้โหขายของหนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นยางรถยนต์นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นจักรยาน อ่าปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ อุปกรณ์เสริมรถยนต์ต่างๆผ้าพรมในรถยนต์นะ เนี่ย เครื่องครัวต่างๆนะครับ หลอดไฟที่เป็นมือหนึ่ง มือใหม่ก็มีนะครับพวกแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆนะมารับมาเลือกซื้อได้นะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่า ในช่วงหน้าฝนท่านผู้ชมต้องทำใจนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็หวั่นฝนนะครับคือบางทีมาก็ไม่ได้ขายอย่างอาทิตย์ที่แล้วเขาว่า มาตกตกไม่หยุดเลยนะ เห็นพ่อค้าแม่ค้าว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยถ้าอย่างร้านนี้ก็จะเป็นพวกประเภทรองเท้ามือสองนะครับเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาทมาลองมาสวมได้นะครับก็ ถือว่าเอาไปใส่ทำงานใส่เที่ยวแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมรองเท้าประเภทนี้นะ ผมเห็นนะครับนักเรียนนักศึกษานะ ที่เขา ซื้อไปใส่นะส่วนมากเขาจะชอบเก่าๆนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เนี่ย เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนักเรียน นักศึกษานะครับ เขาก็จะ มาเลือกซื้อรองเท้าประเภทนี้นะครับไปใส่ ไปเรียนนะ นะครับเขาจะไม่ค่อยซื้อของใหม่ๆหรอก เขาจะซื้อของประเภทนี้แหละครับ ของใหม่ก็อาจจะมีคนชอบนะ แต่โดยโดยเท่าที่เห็นนะครับนักเรียนนักศึกษาก็จะไปเลือกซื้อ อ รองเท้า มือสองประเภทนี้นะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ตลาดคุณาวันนะครับผม อ่ะเก็บบรรยากาศก่อนนะครับดู ดูบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้านะครับก็หายไป หายไปเยอะคือครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งก็จะเป็นคลองถมนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับ อยู่ฝั่งด้านในนะ ผมใช้ไมค์ ไวเลสนะครับไมค์ไร้สายก็อาจจะเสียงไม่ค่อยโอเคต้องขออภัยด้วย ไมค์สายผมมันพังนะครับจริงแหละใช้ไมค์สายนะ เวลาเปิดเพลงเปิดอะไรก็เสียงไม่ค่อยโอเคครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกตู้เย็น นี่ครับมือสองนะครับใบรับประกัน ห้า เป็นตู้เย็นนะครับ พวกตู้เย็นมือสอง โอ้อันนี้รู้สึกจะมีคนจองแล้วนะครับขายแล้วนะ นี่นะครับขายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นมือสองเลยเขาก็จะมีรับประกันของเขาเหมือนกันนะ ก็คือมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะ แต่คิดว่าน่าจะต้องเอารถมาด้วยล่ะถ้าซื้อตู้เย็นนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็น <laughs> อะไหล่รถนะครับ
นี่ทำได้ครับ
อ๋อครับผม
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> โอ้โห
ถ่ายโซเชียลเหรอ
ฮะ
ถ่ายโซเชียลเหรอ
ถ่ายโซเชียลถ่ายถ่ายถ่ายลง YouTube ลง
ลงไหน
YouTube
ลงไหนอ่ะ
ลง YouTube เลยช่อง YouTube เลย
อ๋อทู TikTok ไม่ใช่อะ
TikTok ไม่ใช่ อันนี้ร้านเราเหรอ
ครับครับ
อ๋อครับ โอ้ตั้งร้านนึกว่าจะทำหลังคานอนที่นี่เลยเนี่ย
นอนเนี่ยครับกางเต็นท์ครับค้างคืน
อ๋อ มาผมมาตลาดนี้บ่อยอะ
เดิม
เราเรามาขายวันไหนบ้าง
ผมมาขายวัน
อาทิตย์เหรอ
อาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อวันอาทิตย์วันเดียว ส่วนมากวันอาทิตย์แต่ตลาดใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่
อ๋อเดี๋ยวต้องต้องไปร้านตาน้อยแล้วตาน้อยขายเครื่องเสียงเนี่ยตุ๊บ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 อยู่เนี่ย
เหรอ อ๋อรู้จักกัน
รู้ <laughs> มามาบ่อย
ครับรู้เขาอยู่วัดกกกาก
อ๋ออยู่วัดกกากเหรอโอ้อันนี้เราขายอะไรบ้างเนี่ยอะไรมอไซค์เหรอ
วัดกกกาก ครับใช่
นี่นะครับ อยากได้อยาก
ฝากด้วยนะฝากช่องด้วย
ได้ได้อยากได้อะไรมอเตอร์
แล้วผมลง TikTok อะดิ
อ๋อ TikTok
ผมมีช่อง YouTube ช่อง YouTube จำไม่ได้แล้ว
TikTok ช่องอะไร TikTok เหรอ
TikTok มันมันชื่อว่าเหน่งเรซซิ่ง
อ๋อเก่งเลสซิ่งนะอ๋อนี่นะครับ
เหน่งเรซซิ่งทีม ครับ TikTok ต่อต่อ
อ๋อครับ อันนี้ลง YouTube นะครับนี่
ครับลง YouTube
นี่สนใจอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ อะไรมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ
มีหลายร้านครับ
อ๋อมีหลายร้านนะร้านนี้นะ
เยอะ พี่เพิ่งมาใช่ไหมฮะ
เพิ่งมาเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเลาะดูเรื่อยๆ
ครับครับ
อ๋ออันนี้เขาขายไฟอะไร
ไป รถยนต์อะไรต่ออะไร
อ๋อไฟประดับนะครับของรถยนต์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะหาตาน้อยตาน้อยเริ่มเปิดเพลงตึ๊บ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 เลยนะ ตาน้อยเขาเริ่มเขย่าแล้วครับผู้ชม ฝั่งโน้นนะครับ ร้านเครื่องเสียงแนวมือสองเครื่องเสียงมือสองเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตาน้อยนะเนี่ยอยากได้อะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ อะไรมอเตอร์ไซค์ อะไรของรถยนต์นะครับ นี่ ก็มาเดินตลาดคุณาวันนะครับ ตลาดคุณาวันวันอาทิตย์นะครับ รับรองท่านจะได้ของที่แบบหาไม่เจอนะครับนะ นะครับ อันไหนที่หาไม่เจอนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมขอเก็บรูปนิดนึงนะครับ นะครับ ก็จะเป็นพวกเอ่อสปริงพวก โช้คต่างๆนะครับ ของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ออ header นะครับ อ่าผมว่าตลาดนี้ก็ก็มีหลายร้านนะครับ เพราะว่า อ่าเป็นตลาดที่รองๆจากตลาด ตลาดกลางบางแก้วนะครับ ที่ผมไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเริ่มเริ่มหนาแน่นแล้วเนี่ย แดดเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้รู้สึกจะเป็น เงียบเหงาไปนิดนึงนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่อ ท่อหดต่างๆนะครับ อุปกรณ์เสริม รถยนต์โหมีดยังมีเลย นี่ พวกโซ่พวก อ่า เอา พวกโซ่พวก ขิงเจียนะครับ พวกครีมต่างๆนะครับ เครื่องมือช่างเลย ตลาดนี้ก็ค่อนข้างอยู่ แดด <laughs> นี่ อุปกรณ์การเกษตรต่างๆเยอะเลยนี่โอ้โห เครื่องมือช่างเครื่องมือแนวญี่ปุ่นนี่เพียบเลย นี่ท่านผู้ชมอยากได้ พวกครีมพวกไขควงต่างๆนะครับนี่ โอ้โหจัดเต็มเลยร้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือสองแนวประเภทญี่ปุ่นนะครับ ครีมมีทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับอยากได้ ยังไงให้มาเลือกนะครับ นี่อุปกรณ์ การเกษตรเครื่องปั๊มน้ำนะ เครื่องปั๊มน้ำโอ้โหเหงื่อออกแล้ว มีปืนด้วยเหรอปืนเล็กนี่ มอเตอร์ไซค์เล็กนะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเครื่องเครื่องทำไอติมก็มีนะฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับตู้เย็นตู้เย็นนี้มีหลายร้านเลยนะ นี่นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของตลาดคุณาวันนะครับในช่วงวันอาทิตย์นะครับประมาณ สี่โมงกว่าจะห้าโมงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ลำโพงมินิคอมโปนะครับของโซนี่ โอ้อันนี้ยังใช้ได้เหรอครับ โซนี่นะครับของโซนี่นะท่านผู้ชม มินิคอมโปนะครับ มีภาคขยายแล้วก็มีตู้ลำโพงนะครับ เทปก็ยังเล่นได้ปกติเหรอครับ อ๋อ เนี่ย เนี่ยครับถ้าอยากได้ของที่มันหาไม่เจอหาไม่ได้ต้องมาที่นี่นะครับนี่ นี่ เสน่ห์ของตลาดนัดมือสองนะครับตลาดคุณาวันนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไป เรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมย้อนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย ของเก่าต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะพยายามเดินช้าๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารอ รอเอ่อ หมายถึงรอของคนอื่นที่เขายังไม่ตั้งนะครับก็มีนะร้านอื่นก็กลัวฝนกันก็ ทยอยตั้งกันไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น พวก อะไรเครื่องมือช่างนะ มันมีครบเลยดีกว่าพัดลมจักรยานนะครับ